ใส่ใบยะนาง อันนี้เป็นแกงอีสานนะคะบ่ได้ใส่ บ่มีไผถือกล่องให้เนาะค่ะเนาะ ขั้นตอน คือตักหาถ้วยแล้วพี่น้อง พอบ้านบ่คันเข้าบ้านจะเฮ็ดแตงใส่ผักเขาไว้ถาเนาะ พอบ้านมากก็กินได้เลย อาหารเย็นวันนี้นะคะ หัวไข่กับแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ มาทานผักก่อนนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เอาขั้นตอนสุดท้ายให้เบิ่งเลย <laughs> โอ้ย แกงใส่ใบยะนาง อันนี้เป็นแกงอีสานนะคะบ่ได้ใส่ เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ แกงขี้เหล็กเนาะแกง โอ้ยเป็นตาแซ่บเพิ่นได้เพื่อนๆค่ะมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ เรียบร้อยจ้า หันกล้องมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวตักใส่ถ้วย บนออก เนี่ยผัก ใส่ผักค่ะ ใส่ตักหาถ้วยแล้วพี่น้อง พอบ้านบ่คันเข้าบ้านจะเฮ็ดแตงใส่ผักเขาไว้ถาเนาะ พอบ้านมากก็กินได้เลย พรุ่งนี้อีกวัน ทำทีเดียว จะบ่ได้เฮ็ดบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไม่มีเวลา จะไม่ได้ทำบ่อยๆ จะประมาณนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ค่ะ นี่บวชฟัก ค่ะ นี่บวชฟัก กำลังจะแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะแกงลาวแกงใส่น้ำยานาง โขกพริกโขกหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นี่บวชฟัก เดี๋ยวใส่ผงนัวก่อนนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่ปลาลงปลาร้าใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ชิมแป๊บหนึ่งชิมนิดนึง อาหารเย็นวันนี้นะคะ ขั่วไข่กับแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ มาทาน เดี๋ยวใส่ผงนัวก่อนนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่ปลาลงปลาร้าใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ชิมแป๊บหนึ่งชิมนิดนึง โขลกพริกโขลกอะไรใส่เรียบร้อยแล้ว รอใส่ผักอย่างเดียวขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวเอาให้ดูสักนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวใส่ผงนัวก่อนนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่ปลาลงปลาร้าใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ชิมแป๊บหนึ่งชิมนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เอาขั้นตอนสุดท้ายให้เบิ่งเลย <laughs> โอ้ย เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ แกงขี้เหล็กเนาะ เตรียมรอค่ะ เตรียมรอ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ยังไปอีกหม้อหนึ่งกินมื้ออื่น กินด้วยกันเด้อ มาทานด้วยกันเด้อ หม้อบักใหญ่หนึ่ง ไม่ใส่หมูใส่เนื้อใส่อะไรเลยด้วยค่ะ แกงใส่ผักอย่าง บ่มีไผถือกล่องให้เนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนจะประมาณนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ่เนาะ เนี่ย ผัก ใส่ผักค่ะ ใส่ผักด้วยกันเด้อ มาทานด้วยกันเด้อ หม้อบักใหญ่หนึ่ง ไม่ใส่หมูใส่เนื้อใส่อะไรเลยด้วยค่ะ แกงใส่ผักอย่าง บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่บวดฟัก ข้าวเหนียวก็กล่องเดิมค่ะ กล่องใหญ่ๆ อาหารเย็นวันนี้นะคะ อาหารเย็นวันนี้นะคะ ขั่วไข่กับแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ มาทานค่ะ กำลังจะแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ แกงลาว แกงใส่น้ำย่านาง โขลกพริกโขลกหยังใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูใส่เนื้อใส่หยังจักอย่างค่ะ แกงขี้เหล็กใส่ผักอย่างเดียว นี่ค่ะ โอ้ย เห็น ค่ะ นี่บวดฟักใส่ใบยะนาง อันนี้เป็นแกงอีสานนะคะ บ่ได้ใส่ สุดท้ายแล้วจ้า ผักก็มีผักชีลาว ต้นหอม ผักชี ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้อีกวัน ทำทีเดียว จะบ่ได้เฮ็ดบ่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ไม่มีเวลา จะไม่ได้ทำบ่อยๆ ผักก่อนนะคะเพื่อนๆ ขาดผงนัวนิดนึงค่ะขอใส่ผงนัวก่อนเด้อ ขอใส่ผงนัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ ใส่น้ำปลาน้ำปลาอยู่ไหนเนาะน้ำปลา บ่มีไผถือกล่องให้เนาะค่ะเนาะ ขั้นตอน ค่ะ นี่บวชฟัก ขาดผงนัวนิดนึงค่ะขอใส่ผงนัวก่อนเด้อ ขอใส่ผงนัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีตอนแห้งๆเลยค่ะพี่น้องจ้ามาเฮ็ดอาหารแลงได้มื้อนี้มาทำกับข้าวเย็นเนาะค่ะเนาะ อาหารเย็นค่ะวันนี้มีขัวไข่ใส่ใบยะนาง อันนี้เป็นแกงอีสานนะคะบ่ได้ใส่ โอ้ยเป็นตาแซ่บไปได้เพื่อนๆค่ะมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ โอ้ยเป็นตาแซ่บไปได้เพื่อนๆค่ะมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่บวชฟัก บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ บนออก เนี่ยผัก ใส่ผักค่ะ ใส่พรุ่งนี้อีกวัน ทำทีเดียว จะบริเฮ็ดบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไม่มีเวลา จะไม่ได้ทำบ่อยๆข้าวเหนียวก็กล่องเดิมค่ะกล่องใหญ่ๆ อาหารเย็นวันนี้นะคะ ใส่น้ำปลาน้ำปลาอยู่ไหนเนาะน้ำปลา เดียว แซ่บๆพี่น้องเลย อร่อยมาก ยังไม่ได้ใส่ผงนัวเลยเดี๋ยวใส่ผงนัวจักหน่อย ค่ะ กำลังจะแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะแกงลาวแกงใส่น้ำยานาง โขกพริกโขกยังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทองด้วยฟักทอง เมนูหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆกินข้าวแลงนำกันเลยค่ะเด้อ ทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะเมนูก็ ยังว่าคนไหนใส่เนาะ ค่ะ นี่บวชฟักเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ แกงขี้เหล็กเนาะ สวัสดีตอนแลงๆ เลยค่ะพี่น้องจ้า มาเฮ็ดอาหารแลงได้มื้อนี้ มาทำกับข้าวเย็นเนาะค่ะเนาะ อาหารเย็นค่ะวันนี้มีขั่วไข่ ผงนัวบ่ได้ใส่เนาะ เดี๋ยวใส่ผงนัวก่อนนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่ปลาลงปลาร้าใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ชิมแป๊บหนึ่ง ชิมนิดนึง โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเด้อเพื่อนๆ ค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ